วันนี้ผมนัดผ่านแขกที่สามแยก กรมป่าไม้เล็กครับผม นี่ก็เป็นคลองที่ผมหาปูประจำ มีนกหากินในคลองเลยครับเห็นไหมครับ นกกาน้ำหรือไงไม่รู้ครับ ใช่ว่าผ่านแขก บินมาแล้วครับบินมาโชว์ตัวแล้วครับ โอ้โหนี่ครับบินโชว์ตัวเห็นครับผม ผ่านแขกเขาบอกนะงมกุ้งรอไปก่อนครับ งมกุ้งรอว่าร้อนไม่รู้ครับอากาศโคตรร้อนเลยวันนี้
ร้อนจัดครับแช่น้ำ
ฝนจะซ้ำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไปครับ นี่ครับอีกหนึ่งรู ผ่านแขกบอกว่า ทางเท่าสองฝ่ามือ
จริงครับนี่
แต่ปัญหามันอยู่ใต้ปูนครับ จะเอามันออกมาได้ยังไงนะครับ
เฮ้ยมันเจาะได้พันเดียวทางนู้นเจาะได้พันเดียวลองแย่
เดี๋ยวลองแกก่อน
ขอพันเดียวน่าจะถึงครับ
นี่ฟังไม่รู้ครับเสียงปูน
โอ้โหแต่อยู่แน่ครับ อยู่ตัวมีกิโลเนี่ยพันเดียว
ตีกระโหลกเฉยเปล่าพัน
เฮ้ยพันเดียวมันต้องเลี้ยวลงนี่แหละพันเดียวลองมือเช็คดู
โอ้โห
โอ้โห พันเดียวลองมือเช็คดูครับ โอ้ยดูใหม่ขนาดนี้ ไปทางไหนพันเดียว โอ้ย ผม
รูมันแหงนขึ้น ไม่หมูนะครับ มันแยกยากครับระหว่างเสียงปูกับเสียงไอ้เนี่ย เป็นปูน แต่ข้างในกว้างมากครับที่ลองเจาะดูละ
ครับผม ถึงพันเดียวนี่ไปอย่างนี้นี่หว่า
วัด ของพันแขกถึงกับวัดครับ ยังไม่โดนตัวกะวัดนะครับ คุณผู้ชมผมนึกว่าผ่านแขกพูดเล่น
โอ้จริงครับ
ขุดจริงครับเพราะว่าดินขุดง่ายอย่างงี้ต้องลองดูก่อน
ครับผมถ้าไม่ติดปูนลุยกันต่อ
ท่าทางจะถึงตัวหรือเปล่า หรือไปสุดขอ สุดขอใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สุดขอนี่ไม่ไหวครับสองเจาะแล้วไปสุดขอนี่ใต้ปูนนี่ มันเป็นอะไรที่เล่นไม่ได้นะฮะ
โอ้เข้าใจแล้วครับปูปีศาจ
เกินเอื้อมครับผม มันแขกยอมแพ้ครับรูนี้ดูครับเจาะลึกจริงๆครับดูที่รูเจาะ
โอ้ 3 วาฮันเดียวโอ
จากช่อ้งนู้นนะครับ โอ้
โอ้
นึกว่าจะประเดิมรูแรกตัวเป็นโล อดครับรูนี้
ขุดถึงเป็นกิโลจริงครับ
แต่เรายังมีความพยายามครับเดี๋ยวเราไปหารูต่อไปกันดีกว่า
ครับผม ครับ
รูนี้ขวากไว้ก่อนเถอะโอลาน ไปครับ ผู้ชม มันจะเจอรูอีกแล้วครับ เอาขี้เลนขึ้นมาปากรูใหม่ๆเลย รูด้านไหนก็โบดีเหลือเกิน เดี๋ยวขอแหวกหญ้านะ นี่ครับ ลึกโบ แต่ตัวจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ มันอยู่ใกล้แอ่งน้ำอย่างนี้เลยครับ ออกไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ขอเช็คไม่รู้ก่อน อย่างนี้ต้องเปิดพระอบเลยที่ฟ้านะพาน
ไว้ไม่ได้ครับพันเดียวขุด
แล้วเสร็จโจร
ครับผม
ไม่ได้เรื่องหรือเปล่า
โอ้ อยู่พันเดียว
โอ้โห
ดินแบบนี้
ไม่น่าเอายากครับ
ครับผม ตัวไม่เล็กด้วย
มาดูครับ
ครับผม
น่าจะถึงนะครับ
ดูกันครับ
เดี๋ยวเปิดดีหน่อย
แบบนี้ไม่มีตัวก็ไม่รู้จะไปขุดยังไงแล้วนะพานเดียวเนอะ
ใช่ มีเลนปากรูด้วย ไม่จัด
มีรอยอยู่ครับ
ดูครับ ผมลึกลึกจริงๆ
โห ขอพานเดียวมันยาวไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย น้องๆปูปีศาจแล้วครับ
โอ้ย โอ้โห
ปิดขอให้ดีไปทางไหนอันเดียว
ไปแต่จะเลี้ยวรู้จะเลี้ยว
อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โห
นี่ครับเสียงโกงสมิงครับผม นี่ของแท้ครับโอ้ยมีตัวมันเดียวออกแล้วมั้งอ่ะ ไหน ครับ โอ้ย ค่อยๆใจเย็น
โอ้โหเปล่า
ใจเย็น
โอ้โหเปล่า
ผมเนี่ยดูกันมุมนี้ครับ เสียงไม่ธรรมดานะพันเดียวนะ
ถึงแน่นๆครับ
ครับผม
จะสุดขอเลย
นั่นแหละใจเย็น ต้องแกออกอย่างเดียวพันเดียวขุดไม่ไหวแน่ครับ
โอ้สุดขอนี่วากเป็นวา
โอ้ยดินเป็นคิวแล้วถ้าขุดเนี่ย โอ้ตัวไม่ธรรมดาเนี่ยเสียง
ของแท้ความเสียงแน่นเลย รูนี้พานแขกบอกว่า อยากช่วยล้วงจัดครับ มันอยู่ที่โล่ง
แป๊บนึงครับพันเดียวแบบนี้
แต่มันลึก
มีนายากครับมันติดศอกนิดนึงครับ
อ๋อ
เปิดนิดนึง
นี่ครับคนที่ว่าพานแขกจะถนัดรูริมตลิ่งแบบนี้ครับ
ครับผม
ผมถนัดแบบจกแบบล้วง แบบ
โอ้ลึก
ถึงตัว
รูนี้คนเดียวเอาไม่ได้ครับลึกมาก
พานแขกครับปลาล่อมปูเก่ง ฟังเสียง
เสียงธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เสียงโกงสมิงนะฮะ
ครับ
ไม่ยอมไม่เกี่ยวตัวนะ
เกี่ยวไม่ติด
ขอพานแขกก็ไม่ถึงแนวดวงแบบนี้ฮะ นี่ครับ พานแขกถึงก็เอาหน้าไปอุดไว้เลยหัวปูออกมาเอาหน้า รับไว้เลย ออกมายังไม่รู้ มันเสียงมา มันมา เสียงมันมา มันแขกจับใครนะ ลุ้นระทึก เสียงอยู่แค่เอื้อมแต่ตัวไม่อยากออก
เกี่ยวไม่ติด
มามันจะออก หนักเดือด มันจะออกมันจะออก ขอจังแขกได้มั้ง สมาธิสูงครับมันไกลเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว
มันปล่อยกล้ามมาหรือเปล่าพันเดียว
สงสัยมาไหม มาไหม มันจะมา
มาจากกล้ามหรือเปล่าวะ
ใช่ไหมปล่อยกามเนาะ
สงสัย
โอ
นี่ไงโอ้ยระยำเอ้ยตัวโอ้ยเล็กกว่าเดียว
้ย บัดซบที่สุดครับแหมปล่อยก้าวมันเขียนไม่ติดแสดงว่าเขียนไม่สุดรู
ครับผมปูดำครับ
ปูดำ
ตัวเก่ง
ตัวพอพันแขก
ครับ
รูที่สองนะฮะ ของแท้จริงด้วยแม่ปล่อยกล้ามครับ
เราว่าเอ๊ะทำไม
ทำงาน นี่ครับยังคงอยู่เลยครับ พานแขกบอกเหมือนจะมาแล้ว มาไหม
ว่าจะมาแล้วมันเดียว
ว่าจะมาว่าจะมา ว่าจะมาดื้ออยู่พักใจครับ
เอายากมากครับ
ดูครับดูครับ
มาแล้วมันเดียว
มาครับ
มาหรือเปล่า
มาหรือเปล่าดูลุ้นนึงครับ เพียง
มาหรือเปล่า
เหมือนจะมาเหมือนจะมา โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับปากรู้
มาหรือเปล่าพันเดียว
มาไหม โอ้มาครับมาแล้ว
มาครับผม
โอ้ยดู
โอ้ปูไข่แล้วมั้งนะพันเดียว
มาแล้วมาแล้วเด่นบอบ โอ้เคลียร์มาแบบทุลักทุเล
โอ้โห
<laughs> หมดแรงครับโอ้สุดยอดจริงครับพันแขก
ผม
โอ้นี่จิบโชว์ผู้ชมนะครับ
สวยงามอยู่ครับผม
โอ้โห
แน่นปัก
แน่นปากครับขอบอกวัตผู้ครับ
ครับผม
ถือว่าโอเคมากครับรูนี้ต้องขอบคุณพันแขกเป็นอย่างแรงครับ
ครับผม
ขอบคุณครับไปรูต่อไป
ครับ
แกะรอยมาเจออีกหนึ่งรูแล้วครับ รูนี้พานแขกบอกรับประกันว่ามีตัวครับ
ผมดูสวยเลย
เดี๋ยวมาดูกันครับ รูเมื่อกี้แย่ลึกไปหน่อย รูนี้น้ำดำเลยครับปากรู
ผม น้ำดำ
ทางก็ใช้ได้ครับงอมือ กว่า
ผม
ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวให้พานแขกถ่ายหน่อยครับ
ครับ
ยังไงแน่
จัดไปครับ
สวยขนาดไหน มันมีเปลือกหอยครับไม่ได้กลัวปูหนีบกลัวหอยบาดมือ
บาดจริงๆครับหอยนางรมคมมิดโกนครับ
นะฮะเหลี่ยมเจาะ ขอแย่ไม่ไปแน่ครับ
วัดทางให้ดีพันเดียว โห
หลวมครับหลวมดีเจาะตรงนี้ได้เลย
ครับ
เจาะเช็คก่อน นี่มันหางน้ำนะครับจะหาตัวโตยาก แต่เราหาไปกินกันก่อน ให้ได้มื้อก่อน
ครับผม ไปยังไงพันเดียว
ไปอย่างนี้เลย ไปลึกเลย
แขนหลวมอ่ะ
หลวมอยู่
แขนหลวมกับตัวสวยครับผม เหมือนเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวแล้วครับรูไหนล้วงไม่เข้าก็ไม่มีใครขุดครับ ล้วงไม่เข้าคือยังไม่ได้ขนาด
ทับมือ
ใช่ครับ
แต่มือหลวมนี่คือตัวนางๆขึ้นไปครับ
ครับ
หากินแบบพอเพียง
รูหลวมก็คือปูไซส์กลางนะปูนางก็คือปูไซส์กลาง ลึกดิ
หักศอกแล้ว
ครับผม
หักศอกจะเห็นตัวหรือเปล่า
หาที่ถ่ายยากครับไม่รู้จะมุดไปทางไหน ยังไง เดี๋ยวถึงไปติดนู้นดีกว่าครับ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวปะเนี่ย
ไม่มีได้ไงรู้แบบนี้ ถึงหรือยัง
โอ้โห เล่นยากจริงครับผ่าน
ไปเยอะ
นี่ต้องขุดไล่รู้ครับ
ผม
มันรู้มันวกอีก ที่ไปจับมานึกว่า กระดองปู
ไปไกลมั้ย
ไม่ไกลนะมันหักศอกตรงนี้แหละ
โอ้ถ้าหักก็จะถึงนะครับพันเดียว
กินหมูหมดได้เลยครับเดี๋ยวนี้ โอ้โห
โอ
หอยครั้บ
หอยตัวอย่างใหญ่เลยครับ
แม่ จะบอกก็รู้หอยนะเครื่องนะ
ลืมเอาหอยเข้าไปกินหรือเปล่าพันเดียว
ตัวไปไหน เฮ้ย
ถึงก้นรู้ยังไง
โอ้ไปอีก
เออ ถึงยัง ฮะ
ยัง
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดาซะแล้วครับ
เดี๋ยวขอเปิดหน่อยนะ โอ้ น่าจะทิ่มครับ
ผม
โอ้ย
ถ่ายกันสดๆเลยครับรูนี้ตั้งแต่เจอรูถึง
ก้นเลยว่าธรรมดาขนาดไหน
ครับผม ตรงขุดถึงตัวเลยครับ
เล่นยาครับ แย่ไป
ผม ดูในคลิปเหมือนง่ายครับแต่ทำจริงๆแล้ว รูนึงใช้เวลาน่าดูเลยครับ
นึกว่าจะหมู โอ้
ปูแบบนี้ความจริงไม่น่าจะลึกนะพันเดียวนะ เจอแล้วมั้ง ยังไง
เจอตัวครับโอ้โหตรงเป๊ะ
เดี๋ยวต้องเจอตัวแล้วครับเดี๋ยวมาดูกัน
มา โอ้ย
ยังไง เต็มมือ
โอ้
ครับเลย
โอ้โห เต็มมือครับ
เอาเต็มมือก็สวยเลยครับ
ไม่โดนหนีบเต็มมือ โอ้ย
จากไม่นัด ขยายนิดนึงครับ
มา นี่แทกตัวตายเปล่าวะ
โดนตัว
เอาละเอาละ
เอายัง
เอา
ไง
โอ้โห ขัดลาก
โอ้ เอาเรื่องอยู่ครับ
เอาละ โอ้โห มาแล้วโอ้ยพระเจ้า
อุ้ย
โอ้โห ดูตัว
โอ้
นึกว่าตัวเล็ก
โอ้งามเลยครับ
ปากรูติดเดียวครับ
โอ้เข่าอยู่แล้วมั้งนะพันเดียว
โอ้ย
โอ้
นึกว่าตัวเล็กโอ้ย
รอดอีกแล้วครับไหนน้ำโชว์หน่อยครับ
ปูไข่ครับ โอ้
โอ้แถวจริงๆ
ยนึกว่าตัวเล็กครับโอ้ยคุณผู้ชมดูเอง
ผม กล้ามม่วงครับ
เหนื่อยแต่คุ้มครับ
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าอะไรปูไข่หรือว่าวันแขก
ไข่ครับปูม่วงครับ
ปูม่วงไข่อย่างนี้แน่นปากครับวันนั้นกินไปโอ้โหไข่ถึงขาเลย
ครับผม
โอ้เยี่ยมมากครับถือว่าคุ้มสุดๆไปครับไปกันต่อ
ครับผม
คุ้มแล้ว คุณผู้ชมครับ ได้เวลากลับบ้านอีกแล้วครับ วันนี้ก็แวะมาล้างตัวใต้ต้น อินทรีนะฮะ นี่คือ ดอกของต้นอินทรี ที่เขาไปใช้ดองแมงกะพรุนครับ ต้นนี้มันยังไม่แก่จัดครับเปลือกยังน้อยอยู่ยังไม่โดนถาก ก็จะถากไปต้นแก่ๆเปลือกหนาๆครับเอาไปทุบๆดองแมงกะพรุน ครับเดี๋ยวขอเวลาล้างตัวกลับบ้านก่อนครับ หิวข้าวแล้วครับน้ำก็ขึ้นโอ้ดูครับ ไหลอย่างเชี่ยวเลย หมดเวลาหากิน ถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยวก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ